กราบสวัสดีสุภูสุขคน ชาว YouTube ของช่องยายกร29นะคะ kanyakorn 29นะคะ วันนี้ พาเพื่อนๆมาเดินนะคะ ห้วยน้ำแข็งอีกแล้วเจ้าค่ะ แล้วก็ เราจะพาเพื่อนๆไปดูเขาตกปลากันที่น้ำแข็งกันถ้าไปลุ้นกันพี่น้องวันนี้มีคนมาเล่นสกีไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันนี้ เป็นวันหยุดนะคะ คนไปทำงานกัน เป็นวันจันทร์นะเนาะ ทุกคนลงทำงาน แต่ห้วยยังเดินพี่น้อง เขาตกปลากันอยู่ อุ้ยก่อนจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เขาได้กันไหมเนาะ ไปลุ้นกันค่ะที่รัก วันนี้อากาศดีสวยงามมากเจ้าค่ะ อุ้ย อุ้ยอยากลุ้นน่ะ น่ารักมากเลย ว้า ว้าวว้าว นี่เครื่องตกปลา อุ้ย อุ้ย Jättefin. I can cook.
Yes.
Wow, jättefin. I never could say. อุ้ย I hope you good luck hard fish. พี่น้องหวังว่าเขาจะโชคดีนะคะ ว้าว Idag jättefin นะ
Ja, fint väder. Jättefint väder.
Jättefin. อืม นู่นพี่น้องอีกคน <laughs> เฮ้เฮ้ เออ อุ้ย I want see like that. Look at that. กระเจาะปลาไปแล้วพี่น้องอุ้ย
He's drilling a hole in the ice.
Jättefin. ว้า ว
Drilling a hole in the ice.
ว้าว พี่น้องมัน Amazing มากเลยอะ Amazing จริงๆ เราคอยลุ้นดูนะ เขาจะได้ปลากันไหมอะ ว้าว สวยมาก พี่น้องวันนี้มันสวยมากเจ้าค่ะ นู่น ชมวิวรอบๆนะเจ้าค่ะ นี่สวยมากเลย คน เขาก็มากันนะ มาเล่นมาเดินออกกำลังกายกันค่ะ มาเขาจะเริ่มเจาะแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาเจาะอีกที เดี๋ยวฟิมาลุ้นกัน เจาะรูใหม่ พี่ไลพูดหลัก เอา ลุ้นกันเลยค่ะ นี่ ว้าว เขาหาปลาไปให้แมวพี่น้อง <laughs> ไปให้แมว อุ้ย ลึกอยู่นะ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว อู้น้ำแข็งยังลึกอยู่อ่ะพี่น้อง เขาหาไปให้แมวเขา เออ อุ้ย lovely Oh my god โอ้โห ทุกคนตกได้นะพี่น้องตรงเนี้ย เพราะว่า มันเป็นห้วยอย่างเงี้ยค่ะให้ทุกคนตกปลาได้ นี่ก็อีกรูหนึ่งสงสัยก็เจาะวันนี้แหละนี่นะ ถ้าเขาใส่เหยื่อด้วยมันจะได้ฉันว่า นี่คนหนึ่ง <laughs> ค่ะพี่น้องมาอีกโซนหนึ่งของห้วยเด้อค่ะ มาอีกโซนหนึ่งของห้วยน้ำแข็งนะคะ สิพาพี่น้องย่าง เมื่อกี้เนี่ยเขาย่างห้วยเนาะค่ะห้วยน้ำแข็ง ปฏิสิพาพี่น้องย่างขึ้นโคก ฟังห้วยนะคะพี่น้อง อากาศหนาวค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สุดยอดมื้อนี้แดดนะคะ แดดอุ่นแห้งพี่น้อง แดดอุ่นแห้ง ชวนให้ออกนอกบ้านขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ย่างออกกำลังกาย ตามหุบเขานะคะ พี่น้อง ตามหุบเขา ที่มีหิมะอย่างนี้เราก็ต้องไปเพราะว่าถ้าเราอยากแข็งแรง เท่ากับย่างตัวพี่น้อง โอ้ยยามใดมันสิไปหิมะพี่น้องเอ้ย เหยียบ ปลาหิมะบลุมบุมบ้ามไปพี่ โอ้ยพี่น้อง แต่ผู้ใดมักลุยป่าคือยายก่อนนะคะ ก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดติดตามนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ยายกรด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน จักสิพาไปไสเหล่าอยู่เมืองน้ำแข็งกับพ่อแต่น้ำแข็งนี่แล้ว จักหน่อยอันน้ำแข็งไป ก็สิเกิดผักป่าให้เฮาได้เก็บได้รุ่นเนาะจ้ะ เฮาก็จังมาเก็บผักป่ากันพี่น้อง เก็บผักป่าเก็บเห็ด ไปตามฤดูกาลเนาะ ย่างขึ้นมาส่ำนี้ก็เมื่อยแล้วจ้ะ ย่างขึ้นมาส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว มันต้องออกกำลังกายพี่น้องนี่ไง กันบ่มากคือสิแข็งแรง นะคะ สู้กันไป พี่น้อง ยังไปไสกับไปไสนะคะ สวยงามกันทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆ ฮู้ แต่มันก็บ่หนาวกระดอได้ค่ะโอเคอยู่สำหรับยี่ก่อนเนาะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะที่รักทุกคน ไปต่อเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ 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 มาย่างชมป่าหิมะงามๆนำกัน หิมะบุกโคกปะนี่ หิมะบุกโคกพี่น้อง เอา งามบ่พี่น้อง โอเค ย่างออกกำลังกาย ป่าก็มีแต่ป่าหิมะ แต่ว่าฤดูกาลนี้มันดีอย่างหนึ่งเนาะ ย่างข้ามห้วยได้เสย โอ้ย จะมันดีคัก สิย่างข้ามห้วยได้ย่องๆเลยแหล้ว พี่น้อง ป่าสวยงามด้วยค่ะ ป่าสวยงามมาฝากเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก เอาแค่เดินออกกำลังกายตามหุบเขาหิมะเนาะ ตามห้วยหิมะ มาให้พี่น้องได้ชมกันนะ มาลุ้นมาย่างไปกับยายกรนะจ๊ะ อุ้ย ย่างก็ระวังเด้อพี่น้อง ที่มันถมๆไว้นี่มันอาจจะเป็นถมเป็นขอนไม้ขอนหยัง เข้าไปเหยียบนี้ อาจจะลื่นได้นะคะ เป็นอันตรายได้นะเพื่อนๆนะ ไป พาพี่น้องย่างไป มื้อนี้แดดอุ่นๆพี่น้องคะ เห็นแดดอุ่นนะคะ ชวนให้ย่าง ชวนให้เดินอีหลีนะคะ ป่าสีขาวอย่างนี้ ความชุ่มเย็นนะคะ เดินเท่าไหร่ก็เหี่ยไม่ออก ออกกำลังกายชนิดไหนเหี่ยไม่ออก พี่น้องคิดดูนะคะ ไป ออกไปกันพี่น้องคะ เอาสิพาพี่น้องออกห้วยไปแล้วละจ้า เอา เอาพ้อๆกันสั้นๆพี่น้อง ยายกรย่านอันวิดีโอมันสิยาวไปเนาะจ้า ยายกรบ่อยากเฮ็ดยาวดอกนะคะ โอ้ย แม่พี่น้อง วิวข้างล่างสวย วิวสวยงามนะคะ วิวข้างล่างสวยงามมากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สิย่างไปไสก็ได้เด้ เห็นไหม แต่มันดีคัก ไปจ้า อ้าว สำหรับคลิปนี้กะจากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี้กะเมื่อยแล้ว จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เพื่อนๆทุกคนนะ คอยติดตามนะคะ ว่ายายกรจะได้อะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจากลาท่านไปแล้ว ไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ